สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปรับปึ้ม Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ vlog เรียนออนไลน์ 1 วันค่ะ เป็น เรียกว่ามันคือความจริงเปิดตั้งแต่ 17 พฤษภาแล้ว แต่ว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่เรียนแบบจริง ๆนะคะ แบบเรียนหมดทุกคาบเลยก็แบบ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือปื้มยังไม่ตื่นแล้วเราก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ7 โมง ก็เมื่อคืนปื้มจูดจาดนะคะ น่าจะตื่นสาย งั้นก็เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีโฮมรูมตอน8 โมง รีบไปกินดีกว่า นี้เราก็ลงมาข้างล่างนะคะ นี่ข้าวเช้า แล้วก็ปกติเวลากินข้าวเช้าไปเราก็ต้องดูด้วยว่า วันนี้มีงานที่จะต้องส่งกี่โมงมันจะมีแจ้งเตือนไว้ ก็ เคลียร์ไปได้แค่ประมาณ1 2 3 4 5 6คือเหมือนครูเขาแข่งกันสั่งการบ้านคือแบบ <gasps> เยอะมาก โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปรีบกินกันนะคะ
เตรียมตัวที่จะเรียนภาคเรียนที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะคะก็ 8 โมงแล้วเนาะ
หรือกำลังรับประทานอาหารกันอยู่ครับ
เห็นครูไหม นี่ เนี่ยก็ปื้มก็ตั้งคอมนะคะ ปื้มเรียนตอน 8:40 แล้วอากาศเรียนเช้ามาก
ก็บริหาร เวลาด้วยนะฟังครูไปด้วยนะครับ โอเคเนาะ
ใช่เมื่อคืนปื้มท้องเสียนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะปวดท้องทั้งวัน
อ่ะก็โอเคครับเรื่องแรกที่ครูจะพูดนะครับก็มีเรื่องของงานที่ภาระงานของพวกเรานะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเมียกันนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้ผมกำลังทำการบ้านอยู่นะครับ การบ้านครูจะเยอะไปไหน หลังจากผมกินข้าวเสร็จก็ดูทรงผมกัน หลังจากผมกินข้าวเสร็จผมก็จะมาแปะรูปอ่ะถือแป๊บนึงนะ เหนียวมือ กดยังเนี่ย
โอเคค่ะ โอเคเลย
ฮะ ยังไม่รู้ว่ามีคนแอบถ่าย
ฮะแค่ตกใจครู
ตกแต่งอีกนิดหน่อย
โอเค
<laughs> ตอนนี้ผมกำลังจัดตารางสอนเพื่อไปเรียนวันศุกร์ ก็วันนี้วันศุกร์พอดี อาจจะไม่ตรงกับที่ลงคลิปเนาะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
โอเค
มันพูดจนไม่มีรู้อะไรจะพูดพูดผิด
ทุกคนตอนนี้นะคะก็
รีบเลยจะได้รีบไปกินข้าวหิว
<laughs> คือตอนนี้เย็นแล้วเราก็จะต้องมาเอ้ยมาคุยกันคือตอนนี้เราก็ต้องเดินรอบหมู่บ้านรอบหนึ่งเพื่อเป็นการออกกำลังกายโหไปแน่ เปลี่ยนหน้าจอ สีสดขึ้นเยอะเลย <laughs> โดยปื้มมันวิ่งไปแล้วนี่เห็นไหม <laughs> มันบอกว่าจะรีบกินข้าวแม่ ฮัลโหล ไปแล้วไปวิ่งก่อน นี่ปื้มวิ่งไปไกลแล้วนะคะ เห็นไหม ไปไหน
พูดคำเดียว
หอบเลย
พูดคำเดียวโคตรเหนื่อย
อ่ะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งรอบจะบ้าตาย
ถึงแล้ว
ประมาณครึ่งรอบ ไปแล้ว ก็ตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวรีบกลับบ้านดีกว่าเนาะเพราะว่าหิวข้าวแล้ว จำปีเฮ้ยหรือจำปา
สบตาเธอ
ก็ตอนนี้นะคือจะบอกว่าตรงนี้นะคือลืมถ่าย ก็ไม่ได้ดูนิดหน่อยนะก็ได้ดูนิดหน่อยนะคือลืมถ่ายตั้งแต่ตอนแรกไง
กินข้าวกับอะไรลูก
กินข้าวกับปลาสลิดอร่อยมาก ค่ะในขณะที่ข้าวพี่อ่ะไม่หมดผมก็ต่อเลยนะครับ มันอร่อยจริงๆนะเนี่ย
ต่ออะไรอ่ะเห็นเหรอ
อ๋อบัวลอยบัวลอย อุ้ยมันจะหก <laughs> ให้ดูไม่ได้ นี่ อ่ะพี่เอาไปตัดต่อเองนะ โอเค ก็นี่นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วเนาะนี่เรามีของจะมาโชว์นะคะ
ทะเดทะแดมทะเดทะเดทะดามทะเดทะดา
น้องมัทฉะ นี่นะคะน้องมัทฉะทุกคนเคยเห็นไหม
ใครดูเฟซบุ๊ก ใครดูเฟซบุ๊กปื้มก็จะรู้นะ
นี่นะคะเห็นตัวเขียวๆไหม รู้ไหมว่ามันเป็นหนอนที่พิเศษมากกินไปขี้ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง นี่เห็นปะเห็นปะมึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น้องกระดึบกระดึบน้องนอนไปแล้วน้องก็กินไปนะคะ
นี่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  เฮ้ยอย่าไปรบกวนมันมาก
อุ้ยขอโทษนะ โดนดุเลย
โขกด้วยนี้เลย
โอเคตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวเรียกว่าอะไรตอนนี้นะคะมันก็ว่างเนาะเพราะว่าทำกันบ้านส่งกันบ้านเสร็จแล้วนะคะว่างมากมากจริงๆก็เดี๋ยวไป
โชว์ท่าว่างอ่ะ
เราจะไปดูหนังกันนะคะไปดูซีรีส์กัน
อ้าวสวัสดี
โอเคเดี๋ยวดูเสร็จมาดูกันว่าตอนกลางคืนมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเราก็จะมาถ่ายไป
นี่ก็กินนมหมดแล้วก็กำลังจะขึ้นนอนนะครับ ไปดูอะไรข้างบนนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น vlog ที่2ใช่ไหม
ไม่รู้ไลฟ์ vlog อะ
โอเคนั้นฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย